ค่อนข้างที่จะใจดีเนาะตัวนี้งับก็ไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าน้องเนี่ยยังเด็กอยู่อ่ะกินเปล่าลูกพี่โอ้ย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  อ่าทุกคนยังจำเจ้าอบโอ่งกบใจดีที่งับนิ้วผมในวันนั้นได้ไหมวันนี้ผมก็ตกใจเลยนะครับเพื่อนๆเป็นวันที่แบบอือหือเราเล่นน้ำกันอยู่ดีๆอะแล้วอยู่ดีๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยอบโอ่งมันอึนะครับผมสงสัยจะเบ่งอึแรงเกินไปเนาะ ดูดีๆเฮ้ยนิ่งดินิ่งหน่อยนิ่งหน่อยเนี่ยอบโอ่งไส้ไหล เฮ้ย เหมือนเจ้าตือเลยนะครับผมอาการเดียวกันเลยก็คือไส้ไหลตอนอึนะครับดูดิ อายา ขนลุกเลยนะครับผม คือการที่กบเป็นแบบนี้เนาะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันไม่ได้แปลกเท่าไหร่นะแล้วก็ อันตรายไหมก็คืออันตรายแหละแต่มันมีวิธีรักษาอยู่เดี๋ยวเราลองย้อนกลับไปหน่อยละกันนะเพื่อนๆตอนที่เจ้าตือเป็นกบไส้ไหลเนี่ยตอนนั้นก็คือเราตกใจกันมากผมเองก็ตกใจอ่ะตกใจแล้วก็ หาวิธีการแก้ไขแหละแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะรอดชีวิตนะผมคิดว่าเจ้าตือเนี่ยต้องตายแน่นอนนะอยู่ดีๆไส้ทะลักออกมาแบบเนี้ย แต่ว่าเราก็สามารถรักษาเจ้าตือได้จนหายกลายเป็นปกติละอุ้ยอุ้ยอบองใจเย็นโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยอะไรของมันเนี่ย โอ้ยโอ้ยไส้กลัวไส้มันจะพรวดออกมา <laughs> มานี่ดิ เดี๋ยวผมว่าเอาอบโอ่งมาฝั่งนี้หน่อยดีกว่า โอ่งมานี่ก่อนมานี่ก่อนมาดูชัดๆหน่อยมาให้ท่านผู้ชมดูหน่อย ในกรณีนี้นะเพื่อนๆมันมีอยู่สองอย่างนั่นก็คือการเบ่งอึแรงเกินไป เวลาที่กบขี้หรือกบอึเนี่ยมันเบ่งแรงเกินไปไส้เนี่ยก็คือพลิกแล้วก็ปลิ้นออกมา เอออารมณ์ประมาณนี้เลยแต่มันจะมีอีกสาเหตุหนึ่งนะเพื่อนๆตอนที่เจ้าตือจำเจ้าตือได้ไหมตอนที่เป็นกบไส้ไหลอ่ะ เจ้าตือเนี่ยก็คือมีโปรโตซัวและพยาธิ คือผมไม่รู้หรอกคนอื่นก็ดูไม่ออกมันไม่ค่อยมีคนดูออกอะว่ากบที่เป็นกบไส้ไหลแบบเนี้ยมันเกิดขึ้นจากอะไรอาจจะเป็นการเบ่งอึแรงเกินไปหรือเป็นพยาธิหรือโปรโตซัวอย่างเงี้ยเราไม่มีทางรู้เลย ผมได้ไปปรึกษากับพี่ท่านหนึ่งชื่อพี่เนนะครับจากตะวันฟาร์มพี่เขาแนะนำว่ากบอาจจะเป็นพยาธิหรือโปรโตซัวก็ได้เราควรถ่ายพยาธิหรือไม่ก็ถ่ายโปรโตซัวให้กบนะ ผมก็เลยตัดสินใจนะครับก็ปรึกษาพี่เขาแหละพี่เขาก็แนะนำนู่นนั่นนี่มาอย่างเงี้ยก็ใช้ยาตามที่พี่เขาบอกเอายาฆ่าโปรโตซัวให้กิน กินหนึ่งครั้งเท่านั้นหลังจากนั้นเจ้าตื้อหายเป็นปกติเลยทุกคนไม่มีอาการไส้ไหล อีกเลยนะครับเพราะว่า เจ้าตือเนี่ยจะเกิดการไส้ไหลอยู่สองครั้งเนาะตอนนั้นอะ ผมให้เจ้าตือมันไส้ไหลครั้งแรกก็คือมันหายมันหายเองผมก็คือโอเคมันอาจจะเกิดจากการที่แบบว่ากบเนี่ย อ่าอึแรงเกินไปจนไส้ปลิ้นออกมา เลยทำให้กบ อ่าไส้ไหลผมคิดอย่างเงี้ยผมคิดแบบ ทฤษฎีผมตอนนั้นมันง่ายมาก ผมคิดง่ายๆเลย แต่พอเราได้ไปปรึกษาผู้อ่าผู้ที่มีความรู้ ในตอนนั้นคือเจ้าตือเนี่ยมันเป็นรอบที่สองแล้ว ในรอบที่สองเนี่ยพี่เขาบอกว่าถ้าเป็นรอบแรกเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าการเบ่งอึแรงอะไรอย่างเงี้ย แต่ครั้งที่สองอาจจะเป็นพยาธิหรือโปรโตซัวนะครับผมที่ทำให้กบเนี่ยเกิดอาการคัน คันข้างในลำไส้อะทุกคน พอมันคันแล้วเนี่ยมันอาจจะเบ่งอึแรงอะไรประมาณนี้ทำให้ไส้เนี่ยไหลปลิ้นออกมาได้ วิธีการแก้ก็คือหนึ่งเลยปรึกษาหมอปรึกษาแพทย์หรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะครับ รับยาหรือไม่ก็ทำตามที่เขาบอกอาจจะมีวิธีการแนะนำการแก้ไขอะไรบ้าง อาจจะมีการเปลี่ยนอาหารอะไรอย่างเงี้ย อาแต่ผมเนี่ยใช้วิธีการให้ยาฆ่าพยาธิและโปรโตซัวเข้าไปเลย ในตอนนั้น เจ้าตือก็คือครั้งที่สองเนี่ยหายเลย แล้วก็ไม่มีครั้งที่สามอีกเลยสำหรับเจ้าตือเนาะส่วนเจ้าอบโอ่งเนี่ยนะครับผมก็คือเพิ่งเคยเห็นวันนี้เป็นครั้งแรก ตอนที่น้องเนี่ยเบ่งอืออุ้ยนิ่งหน่อยอบโอ่งโอ้ยนิ่ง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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย คือที่ผมโอ้ยโอ้ย มันดื้อมากเลยทุกคน ผมว่าถ้าแบบนี้ต้องย้ายอบโอ่งออกก่อนนะครับ ให้อบโอ่งไปอยู่คนเดียวกันละกัน ส่วนมากนะครับ เวลาที่เราย้ายน้องกบออกไปเนาะอ่ามันจะค่อยๆ เก็บไส้มันเข้าไปเองได้อัตโนมัติเลย เราไม่ต้องไปช่วยไม่ต้องไปอะไรมันเลย ปล่อยปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวมันก็จะเอาเอาเข้าไปเองได้เนาะ มาเหมือนว่าจะเก็บเข้าไปแล้วนะครับเพื่อนๆอ้าวเบ่งออกมาอีกแล้วโอ้ย ดูใกล้ๆดิมีอึหนึ่งก้อนนะครับผมไหนครับเอ้าเบ่งออกมาอีกแล้ว โอ้ยเมื่อกี้ที่ผมกดถ่ายเนี่ยคือมันเอาไส้เข้าไปได้แล้วนะเพื่อนๆเอ้าเฮ้ย อบโอ่งอบโอ่งจะกินอึตัวเองไม่ได้นะลูกนะ โอ้ย <laughs> โองโอ้ย ไม่ไหวนะครับเพื่อนๆผมเอาอึไปทิ้งให้แล้วแหละเพราะว่าอบโอ่งเนี่ยจะกินอึตัวเองซะงั้นเนาะส่วนไส้ก็ออกมาอีกแล้วเนาะแต่ว่าไม่ยาวเหมือนครั้งก่อนเหมือนรอบเมื่อกี้ เมื่อกี้น่ะก็คือก่อนที่ผมจะกดถ่ายเนาะเพื่อนๆผมแยกอบโอ่งออกมาแล้วแหละแล้วก็มันไม่มีไส้แล้วอ่ะเห็นแค่เขาอึออกมาแล้วก็ไส้ก็คือโดนเอาเข้าไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็เลยเฮ้ย ก็คือจะมาถ่ายอัปเดตให้เพื่อนๆดูว่าเวลาผ่านไปประมาณห้านาทีเขาสามารถเอาเข้าไปได้แล้วนะแต่ปรากฏว่าพอเรามาจับตัวเขาอย่างเงี้ยเหมือนเขาตกใจหรือเปล่าเขาเบ่งออกมาอีกทีเออมันก็แปลกเหมือนกันนะ ครับผมก็ในกรณีที่กบไส้ไหลเนาะที่ผมผมเพิ่งเจอมามีอยู่สองอย่างนะครับตอนนี้ก็คือหนึ่งเลยการเบ่งอึหรืออุจจาระเนี่ยแรงเกินไปทำให้ไส้นี่ปลิ้นออกมานะครับผมสองก็คือการเป็นพยาธิหรือโปรโตซัวนะครับทั้งสองอย่างสามารถแก้ไขได้ด้วยสติแล้วก็ความใจเย็นเนาะอย่างแรกก็คือเราต้องใจเย็นแล้วก็คอยดูอาการอย่างที่สองก็คือเรามีสติแล้วก็ปรึกษาผู้รู้หรือไม่ก็ผู้ที่มีประสบการณ์นะครับให้เขาให้คำแนะนำนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับถือว่าเป็นความรู้อีกหนึ่งอย่างแล้วกันเนาะผมก็เลี้ยงไปเรื่อยๆได้มีประสบการณ์นิดๆหน่อยๆก็มาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ได้รู้กันแล้วกัน <laughs> สำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับบ๊ายบายครับฝากกดไลค์ให้ด้วยเนอะ